อ่ะ ตอน อันที่ อย่างแรกเลยเราเข้าโปรแกรม ปึ๊บใช่ไหม พอเราเข้าโปรแกรมเสร็จปุ๊บใช่ไหมสมมุติว่าเราจะเอาไฟล์เนี่ยไฟล์รถที่เราจูนไว้แล้วเนี่ยที่ว่าแรงๆใช่ไหมคือเราจะแก้ไขเพิ่มเติม คือเราจะแก้ไขเพิ่มเติมเราก็มาดูรหัสกล่องว่ากล่องนี้ชื่อ K03 H01 เปิดรอบมา 10,500 ถูกไหม เราก็มาที่โปรแกรม เราก็มาที่โปรแกรมครับ เรากดเลือกรถ นะครับ แล้วเราก็เลือกรหัสกล่องให้ตรงกันคือ K03 H01 เหมือนกันนี่ปึ๊บกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยเราจะเอาไฟล์ บนหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยไฟล์รอบที่เปิดรอบ 15,000 เมื่อกี้เนี่ยมาเข้าโปรแกรมยังไงเรากดที่อัพไฟล์ครับ เรากดรับไฟล์ พอมันถึงหน้านี้เนี่ยเราก็ดูครับว่าเราเอาไฟล์นั้นอะไปไว้ที่ไหนอย่างเช่นเมื่อกี้ไอ้ไฟล์ แต่งเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ที่ อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเราก็มาที่หน้าเดสก์ท็อปนี่ครับปึ๊บแล้วเราก็เลือกชื่อไฟล์ นะครับคือ K03 H01 เปิดรอบ 10,500 ก็ Open ไป นะครับ เราก็คราวนี้เราจะปรับอะไรอ่ะเราอยากปรับอะไรอันเนี้ยอย่างน้ำมันเนี่ย อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขเดิมเพราะว่าผมแต่งมาแล้วเป็นไฟล์แต่งมาแล้วครับคือไฟล์เราแต่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยคือเราไปลองอัดใช่ไหมแล้วรถมันแบบว่ารอบเราอยากเปิดรอบเพิ่มเติมเราก็มากดเพิ่มเติมเห็นไหมผมเปิดไว้ที่ 10,400 ใช่ไหมตัดที่เท่าไหร่คราวนี้เราอยากจะเปิดรอบเพิ่มเติมใช่ไหม เราอยากเปิดรอบเพิ่มเติมเราก็มากดติ๊กถูกครับเปิดรอบ
กดนี้เลยกดอันนี้เลย อันนี้ไม่ต้องอันนี้เป็นรอบตัดมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ
เราก็มาเปิดรอบ สมมุติผมต้องการ 11,000 11,000
อันนี้ตัวเลขเดิม เมื่อกี้หมื่นเท่าไหร่
แป๊บหนึ่งเว้ย
ตั้งตัวเลขเดิมนะ
ผมเข้าใจอยู่แป๊บหนึ่ง 11,000 11,100นี่ไม่ใช่
อืม
คือมันเหมือนในจูนโปรนั่นแหละ
อืม
คราวนี้เราเปิดรอบ 11,000 คราวนี้เราต้องการตัดรัวเราก็ทำตัดรัวได้ครับ 11,000 11,000 อันนี้เราต้องการให้มันตัดรัวแล้วก็ 10,900 ครับพอสมมุติเราปรับรอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็บันทึก ไฟล์นี้เนี่ยก็จะถูกบันทึกครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดไฟล์ ก็คือเป็นไฟล์แต่งเมื่อกี้แหละแต่ว่าเรามาทำการ modify ใหม่ใช่ไหมครับ พอเรา modify ใหม่เสร็จปุ๊บเราก็ มาเอาไฟล์เนี่ย มาเตรียมอัดใส่รถคราวนี้เราก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อว่ากล่อง K03 H 01จูนไฟ ยกตัวอย่างนะครับ จูนไฟ เอา
ได้ภาษาอังกฤษอย่างเดียว
เปิดรอบเดี๋ยวบักที่ภาษา 11,000เราก็ตั้งชื่อ 11,000อันนี้เราตั้งชื่อเสร็จใช่ไหมครับ K03 H01 เปิดรอบ 11,000 เราก็ดาวน์โหลด โอเค
ไปที่อ่าน
อันนี้เนี่ย เราก็ออกหน้าโปรแกรมนี้ไปใช่ไหม คราวนี้เนี่ยไฟล์เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย มันไปอยู่ไหน มันทำไมมันไม่อยู่หน้าบนหน้าจอใช่ไหมครับ เราไปที่ไหนนะครับเราก็ไปที่ ไฟล์นี้ก็ได้ นะครับมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยครับ คำว่าดาวน์โหลด เนี่ยเราก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดปุ๊บเห็นไหมไฟล์ที่เราเขียนชื่อเมื่อกี้นี้ในโปรแกรมนะครับมันก็จะวิ่งมาที่ดาวน์โหลดอย่างนี้ หรือเราจะสามารถลากมาอย่างนี้ก็ได้ครับมาที่เดสก์ท็อป